สวัสดีครับ วันนี้ก็มาบอกเล่าสาระน่ารู้ในเรื่องเกี่ยวกับทฤษฎีพวกอาชญาวิทยาครับ วันนี้ก็ความคิดของพวกอาชญากร มันก็จะแบ่งเป็น 8 รูปแบบนะครับ 8 รูปแบบความคิดของพวกอาชญากรคือคิดแบบยังไงบ้างนะครับ คิดแบบแรก คิดหาเหตุผลให้ตัวเองดูดีขึ้น คิดแบบที่2 คิดแบบตัดบท คิดแบบที่3 คิดอ้างสิทธิ คิดแบบที่4 คือคิดว่าตนเองมีอำนาจเหนือผู้อื่น คิดแบบที่5 ก็คือคิดจากความอ่อนไหวทางจิตใจ คิดแบบที่6 คือคิดแบบขอไปที คิดแบบที่7 คือคิดไม่หนักแน่นมั่นคง คิดแบบที่8 คือคิดได้ใจจนเกินจริงนะครับ 8 คิดแบบนี้มียังไงบ้าง เราจะมาขยายความกันนะครับ คิดแบบแรกคือการคิดหาเหตุผลให้ตนเองดูดีขึ้น เป็นการคิดแบบหาเหตุผลกล่าวอ้างโดยการโทษผู้อื่นหรือสิ่งอื่นนะครับ เช่น เฮ้ย ฉันไม่ได้เป็นคนไม่ดีนะ แต่เขามาทำฉันก่อนอ่ะ ผมก็เลยต้องป้าบเขาอย่างเนี้ย ก็เป็นเรื่องการคิดหาเหตุผลให้ตัวเองดูดีขึ้นนะ คิดแบบที่2 คือคิดแบบตัดบท เป็นการคิดตัดบทหรือไม่พยายามคิดอะไรให้มาก เพื่อจะตัดสินใจได้ง่ายในการที่จะก่ออาชญากรรม เช่น รีบๆทำซะ เฮ้ย อย่าปอดแหกดิ อย่างเงี้ย คิดแบบที่3นะครับ คิดพวกอ้างสิทธิ์ก็คือเป็นการคิดให้ตัวเองอ่ะรู้สึกสิ่งที่เขาทำเป็นสิ่งที่ชอบธรรมพอ คนที่คิดแบบนี้มักจะมองว่าตนเองเป็นคนพิเศษ หรือมีสิทธิที่จะกระทำการใดๆ แม้จะเป็นการก่ออาชญากรรมก็ตาม เช่น เฮ้ย ผมมีความสามารถกว่าพวกเขาอ่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่นั้นอ่ะมันควรเป็นของผมอย่างเงี้ย หรือผมเป็นคนจ่ายทุกสิ่งทุกอย่างให้เธอ ดังนั้นก็ไม่แปลกอะไรที่เธอจะต้องเป็นของผมเนี่ย เป็นการคิดแบบอาชญากรเนี่ยแบบประเภทที่3 ไอ้คิดแบบที่4คือการคิดว่าตนเองมีอำนาจเหนือผู้อื่น เป็นการคิดว่าตนเองอ่ะมีอำนาจเหนือกว่าคนอื่นๆ สามารถควบคุมคนอื่นได้ และก็ต้องการที่จะประกาศศักดาว่า เฮ้ย มึงต้องรู้นะว่ากูเป็นใคร อย่ามาเสือกกับกูอย่างเนี้ย หรือมึงต้องสั่งสอนมัน มันจะได้เคารพไม่กล้าหือกับมึงอย่างเนี้ยนะครับ แล้วก็คิดแบบที่5นะก็คือคิดจากความอ่อนไหวทางจิตใจนะครับ บางกรณีการกระทำผิดเกิดจากจิตใจที่อ่อนไหวของผู้ทำอย่างเช่นคนก่อเหตุเพราะว่าอะไร สงสาร อยากช่วยเหลือครอบครัว อาชญากรประเภทนี้มักจะรู้สึกได้ถึงการกระทำผิดของตนเอง จึงพยายามดึงเอาสิ่งที่ดีๆที่ตนเองทำเพื่อเอามาชดเชยความรู้สึกผิดของตน เช่น ที่ผมต้องปล้นธนาคาร ผมต้องเอาตังค์ไปรักษาแม่กับลูกชายผมอย่างเนี้ยผมว่าลูกผู้ชายที่ไหนก็ทำก็เพื่อให้คนที่เรารักมีชีวิตรอดก็คิดแบบอาชญากรอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับ แล้วก็ ประเภทต่อมาคือคิดแบบขอไปที นะครับ ก็คือเป็นการคิดอะไรแบบลวกๆขอแค่ให้ผ่านไปแทนที่จะพิจารณาให้เห็นถึงปัญหาหรือผลกระทบให้ถี่ถ้วนพูดง่ายก็คือเฮ้ยขี้เกียจคิดอ่ะหรือเบื่อหน่ายที่จะคิด เช่นผมไม่มีเวลาที่จะไปคิดอะไรให้มันวุ่นวายก็เลยทำมันเลยเกิดอะไรขึ้นมาค่อยมาว่ากันทีหลังเนี่ยอาจจะเป็นการคิดแบบอาชญากร นะครับคิดแบบที่6คิดแบบที่7ต่อมาก็คือคิดไม่หนักแน่นมั่นคงนะครับอาชญากรประเภทนี้ก็มักจะดำเนินชีวิตแบบไม่มีความหนักแน่นมั่นคงในทางความคิดนะฮะขาดความยับยั้งชั่งใจมักถูกครอบงำหรือกระตุ้นจากสิ่งเร้าต่างๆให้กระทำผิด ได้ง่ายครับพฤติกรรมส่วนใหญ่ก็มักจะเกิดจากความหุนหันพลันแล่นมากกว่าที่จะพยายามไต่ตอง ต่อสิ่งที่เกิดขึ้นเช่นเฮ้ยไม่เสียสมองคิดทำไมทำอย่างนั้นแหละดีที่สุดแล้วไอ้เนี่ย แล้วต่อมานะครับคิดแบบที่8ก็คือคิดแน่ใจจนเกินจริงครับก็คือเป็นความคิดที่มั่นใจจนเกินจริงของอาชญากรว่าเขาสามารถที่จะหลีก พ้นโทษจากการกระทำตนเองได้อย่างแน่นอนหรือมั่นใจว่าตนเองไม่มีวันที่จะถูกจับหรือถูกทำร้ายจากใครได้อาจจะคิดว่าตนเองอยู่ยงคงกระพันสามารถเอาชนะใครๆได้ ไม่ถูกจับหรือทำร้ายได้ง่ายๆนะครับ โดยเฉพาะเมื่อเขามีประสบการณ์การกระทำผิดและสามารถเอาตัวรอดได้บ่อยๆเช่นคุณก็เห็นว่าผมหนีรอดมาได้ทุกครั้งไม่มีทางหรอกที่ตำรวจหรือใครจะจับผมได้เนี่ยมันก็เป็นการคิดแบบ ในประเภทที่8นะครับก็เอาเรื่อง พวกอาชญากรคิดยังไงนะครับก็เป็นเรื่อง8คิดของอาชญากรนะครับมาบอกเล่าสู่กันฟังครับสวัสดีครับ